ปีใหม่ซื้อของขวัญให้กันค่ะเพื่อนๆ วัสกุล
Ja, det här är för fint då.
Hon sa man kan använda med parfym ansikten. เพื่อนๆมาดูว่าป้าได้อะไรเป็นของขวัญนะ ได้ครีมค่ะ ครีมรอริโอกลางคืนเพื่อนๆ เพื่อนๆไอ้ป้าจะเล่า เรื่องอะป้าให้ฟังนะว่า ป้าขี้เกียจขี้เกียจอาบน้ำมันหนาวเพื่อนๆถ้าอยู่บ้านเรานะอาบน้ำวันหนึ่งสามครั้งสี่ครั้งนะ <laughs> พอมาอยู่สวีเดนขี้เกียจขี้เกียจอาบน้ำมันหนาว ซา เป็นครีม กลางคืนนะคะ เมื่อก่อนนี้มันเต็มนะ เดี๋ยวนี้ดูสิ <laughs> เขาเขาใส่มาให้นิดเดียวเพื่อนๆ ของมันขึ้นราคาไง มันก็เลย เอาลงนิดนึงเอา คุณภาพลงมาอีก ป้าก็จะนวดนะนวดไม่บ่อยค่ะ เพราะว่า ถ่ายรูปดูแล้วใบหน้าจะออกเป็นมันจะเหมือนกระเทยขอโทษนะ <laughs> ท่านท่านกระเทย
Ser du pengar då?
มันจะเหมือน เอเอฟดิ โอเค หน้าป้าน่ะใช้ลอรีออมา สิบกว่าปีแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าก็เอาอุ้งมือนี่ มันค่อยมีแรงดี ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ ทุนแรงเราด้วยถ้าทำแบบนี้มันจะช้า ป้าไม่ค่อยมีเวลา มัวแต่ทำ YouTube ตัดต่อ <laughs> เพื่อนๆ มันใช้เวลาน่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อนฝรั่ง ให้หม้อนึ่งกับหวดมาค่ะเป็นของขวัญปีใหม่ ตอนนั้นเขาไอ เรียนทำอาหารไง มีคนไทยไปสอนเขาให้ซื้อหวดกับหม้อนึ่ง ทีนี้พอเขาเลิกทำแล้วเขาเลิกสอนแล้ว เขาก็เอามาให้ป้า <laughs> ดีจังไม่ต้องซื้อแพงแพงกับเพื่อนๆ <laughs>